pc Building Simulator Part ที่ เจ็ด ครับ เช็คอีเมลก่อนเลยอันดับแรกเราต้องทำอะไรบ้างนะครับเอ่ออันนี้มีของมากมายโอเค จ่ายค่าเช่าเหรอ โอ้โหแปดร้อยดอลโดนซะแล้ว หลังจากที่อยู่มานาน อันนี้ เอ่อ อะไรเนี่ย ให้เราแปะสติกเกอร์อะไรเนี่ย เดี๋ยวขออ่านหน่อยนะครับ คอมผมดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อยากจะเอ่อใส่คำว่า thermally pasted ใส่ติดสติกเกอร์เข้าไปหน่อย ให้เสร็จภายในวันที่ สิบ ได้ไหม โอเค ไม่มีปัญหา แค่แปะสติกเกอร์ก็ไม่ยากหึลูกค้าคนนี้เขาต้องการที่จะลงโปรแกรมในคอมเขา แล้วก็ต้องแปะสติกเกอร์บอกเขาด้วย ว่างั้นเถอะ โอเค ลงโปรแกรมอะไรไม่รู้ เดี๋ยวค่อยว่ากันเกมมันก็น่าจะสอน อันนี้ diagnose diagnose คืออะไรวะ สวัสดีครับ ผมเอ่อโจจากร้านคัพเค้กทำเบเกอรี่เหรอ อ๋อ โอเค ก็คือเปิดร้านคัพเค้กในเมืองนะครับ เออโอเค เขาก็เล่าสาธยายว่าเขาเปิดร้านเบเกอรี่นะครับ โอเค ขอโทษที่นอกเรื่อง ผมมีปัญหาครับ ปัญหาที่แบบโคตรซีเรียสเลยตอนนี้ ก็คือปัญหาที่คุณจินตนาการไม่ออกแน่ๆก็คือมันร้อนมาก มันมีอะไรสักอย่างร้อน ร้อนอย่างกับลาวาเลย ตอนนี้นะครับ ทุกอย่างมันก็ดูปกตินะ แต่ว่ามันร้อนน่ะ ก็คือกูใช้คอมกูอบขนมปังได้เลยตอนนี้ โอ้โห มันร้อนขนาดนั้นเลยเหรอพวก นะ ก็อยากให้เอามาดูให้หน่อยนะครับ ว่าอะไรมันร้อน โอเค ไม่มีปัญหา รับงานมา อันนี้ดูเหมือนว่าคอมมันผิดปกตินะครับ เราจะต้องเช็คก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะสั่งของมานะครับ เราต้องเช็คก่อนว่ามันร้อนเพราะอะไร ก็คอมยังไม่มาส่ง น่าจะมาส่งวันพรุ่งนี้ อันนี้ทำอะไรอ่ะ เอ่อทำสีม่วง แปะสติกเกอร์ รูปหัวใจนะครับ โอเค เอานี่ก่อนเลยแล้วกัน งานง่าย สีม่วงใช่ไหม จัดให้เลยน้อง สีม่วงนี่งานถนัดด้านบน <laughs> ไปเลย ทำไมกูพ่นม่วงมันออกชมพูวะ งงเด้นะครับ ไม่ยาก อันนี้ไม่ยาก อันนี้ไม่ยาก ปั๊บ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 ไม่ลงกระจกใช่ไหม โอเค ไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่ปัญหาปึ๊บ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 เสร็จเรียบร้อย แปะสติกเกอร์ อีโมจิรูปหัวใจ รู้สึกจะเป็นอันนี้ กูแถม มึงคลั่งความรักใช่ไหม กูแถม กูแถมหนักหนัก เอาไปเลยคนข้างความรัก ไม่ต้องมีลายเซ็นก็ได้เครื่องว่ะ เครื่องเนี้ย เสร็จส่ง ปั๊บ รับเงิน very good ลบ ต่อไปนะครับ อันนี้เขาบอกว่าอะไรอ่ะ หวัดดี ก็งานคืองานของผมเนี่ยนะ เป็นการ อ่า เป็นคนเฝ้ากล้องวงจรปิด ก็อยู่ดีๆตอนนั้นอากาศแปรปรวนนะครับ ดูเหมือนจะมีพายุเข้า หนึ่งนาทีต่อมานะครับ ก็ดูกล้องวงจรปิดอยู่ดีๆนั่นแหละ ดูเหมือนจะมีเสียงดังปั๊บ แล้วกล้องทุกตัวก็ดับหายหมดเลยนะ ออกไปดูมีควันขโมงขึ้น มาจากต้นไม้ที่ไหนสักที่ โอ้โห แล้วพอไปดูจะกลับมาเปิดคอม แล้วก็ถามข้อมูลเบื้องต้นแล้ว เขาบอกว่า power supply กับ mainboard น่าจะเจ๊งกระบงนะครับ ก็น่าจะต้องซื้อของมาเปลี่ยน โอเค หวังว่าจะซ่อมได้นะครับ โอเค โอเค เข้าใจแล้ว ตัวนี้ซ่อมใช่ไหม แล้วมึงให้งบกูมาเท่าไหร่ สามร้อยดอล เอ๊ะ ไม่ใช่ว่าเราซื้อของเตรียมอันนี้ไปแล้วเหรอวะ ดูดิ power อ่า คือเมนบอร์ดพังใช่ไหม ตัวนี้ แล้วก็ต้องซื้อตัวนี้มาเปลี่ยนใช่ไหม แต่ power supply เราไม่มีนี่หว่า เหมือนจำได้ว่าเมนบอร์ดมีนะครับ แต่ power supply ไม่มี เมนบอร์ดมีนะครับ ของใหม่ด้วย แต่ว่าไม่มี power supply เราก็ต้องซื้อ power supply มานะครับผม สำหรับงานนี้โดยเฉพาะ อืม ตัวนี้ confirm check out มาส่งวันนี้เลยดีไหม เดี๋ยวก่อนที่จะมาส่งนะครับ โอเค เรื่องสายไฟ custom เนี่ยนะครับ ผมรู้แล้วว่ามันทำยังไงนะครับ ไอสายไฟ custom ที่เรามีเนี่ย ผมว่าจะโละทิ้ง เพราะแม่งเยอะไป โละได้เอาวะ โละไม่ได้ด้วย คือกูซื้อมาแบบซื้อมามั่วๆ ไม่ได้รู้อะไรกับเขาเลย จริงๆสายไฟไม่ได้แพงขนาดนั้นนะครับ อย่างสมมติว่าเราจะเอาสีเขียว เราก็ต้องมาคลิกตรงนี้เห็นปะเห็นปะแล้วกดสีขาวเปลี่ยนตรงนี้ตรงนี้ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณคอมเมนต์มากเลยนะครับ ที่สอนผมเล่นนะ เพราะผมก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับเขาหรอกเอาจริงๆอ่ะ เกมมันก็พยายามสอนเราอยู่นะ เนี่ยเราก็ custom สายได้เห็นปะอย่างอันนี้เป็นสีเขียวหมด นี่เขียวหมดก็ได้ จิ้มทีละเส้นเลยนะครับ สาย custom อืม เขียว เขียว เซตเดียวมาหมดนะครับ green แล้วก็มันจะมาหมดเลยนะครับ ทั้งสายธรรมดา สายพลาสติก สายทงสายถัก เขาบอกว่ามันมาหมดเลย ก็เอ่อ เอ่อเราส่งวันไหนดี วันพรุ่งนี้ดีกว่า วันพรุ่งนี้ลั่น ส่งวันพรุ่งนี้นะครับ ส่วนไอของที่อยู่ในตะกร้าเนี่ย ที่เราจะซื้อเนี่ย ผมยังไม่ซื้อเพราะว่า เดี๋ยวผมจะดูก่อน ผมจะเอาคอมมือสองมาทำนี้ delete ไป อันนี้คอมยังไม่มาส่งนะครับ อันนี้ที่เปลี่ยน โอเค ก็ผมจะมาดูนี้คอมเราขายได้ว่ะ ขายได้ทุกเครื่องเลยป่ะอ๋อกำไรร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ร้อยสี่สิบโอ้โหกำไรเรานี่เยอะเลย ตอนนี้เรามี เก้าพัน เลยเหรอ มีแชทนะครับ คนหนึ่งบอกมาว่าพี่ซื้อ power up บ้างเหอะไหนๆก็รวยแล้วนะครับ ขันน็อตอัตโนมัตินะครับผม แล้วก็เสียบสายเคเบิลใช่ป่ะ เสียบสายเคเบิลอัตโนมัติเหรอ The cable automatically อันนี้คือเสียบ อ๋อ เสียบ เสียบสาย power อัตโนมัตินะครับ อ่า อันนี้คืออะไรอะ install remove themselves อันนี้คือไอ้หมุดรองเมนบอร์ดนะครับ เขาจะถอดให้เรา เออ อันนี้ผมอยากได้เพราะว่าขี้เกียจมานั่งหมุนทีละอัน อันนี้คือ faster installation upgrade ใส่ของได้เร็วขึ้น จัดมาตอนนี้ หกพัน แล้วนะ เรามีอยู่ เก้าพัน ไง ซื้อได้เว้ย install component connect the cable automatically อืม อ้าว แล้วมันต่างจากเคเบิลอันนี้ยังไงวะ อ๋อ อันนี้คือเสียบ เสียบหลังคอมไวว่างั้นเถอะ โอเค แปดพัน แล้วนะเนี่ย แปดพัน แล้วนะ กูจะมีเงินพอซื้อของไหมเนี่ย อืม อันว่าซื้อมาก่อนแล้วกันนะครับ พอต้องใช้ มาส่งเลยวันนี้ได้ปะ Same day delivery อ่ะเดี๋ยวก่อน แป๊บหนึ่ง ผมมีของต้องซื้ออีก ลืมไป ผมมีของต้องซื้ออีก อืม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 ต้องไปดูนะครับ ก็คือจะเอาคอมมา overclock ตัวนี้ กูมีแรมปะวะแปดจิก มีแรมหรือเปล่า แรมโว้โห ตัวนี้พอดีเลย แสดงว่าคอมเครื่องนี้ซื้อมา คุ้มนะครับ คุ้มเลยเปลี่ยนแค่แรมอย่างเดียว ซื้อมาอ้าวชิบหายแล้วกูซื้อคอมตัวนั้น power up กูก็ซื้อไม่ได้ดิ ใช่ป่ะ ดูดิ ทั้งหมดเท่าไหร่ แปดพันแปดสิบ อ๋อ พออยู่ โอเค งั้นมาส่งวันนี้เลย โอเค เหลือเงินอยู่ สี่ร้อยสามสิบหก ดอลให้ตายสิ โอเค งั้นเรามาเปลี่ยนเมนบอร์ดกันเลยดีกว่า อันนี้ อันนี้ทำอะไรนะ เดี๋ยวกู กูดูทีละอันกันอันนี้คอมมือสองนะครับ คอมมือสองที่เราจะต้องเปลี่ยนแรมนะครับ ค่อยว่ากัน โอ้โห ฝุ่นเคลอะเลยเห็นเมื่อกี้ อันนี้เปลี่ยนแค่เมนบอร์ด power supply ใช่ไหม อันนี้ไม่ยาก นะครับ นี่ ดู ถอดน็อตอัตโนมัติโคตรดี โคตรดี โคตรดีครับ ถอดออกมาก่อนเลย เดี๋ยวเราจะต้องรื้อเมนบอร์ด ลบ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  โอเค ถอดออกให้หมด ปั๊บ มี power up แล้วโคตรดี ถอดสายออกให้หมด สายไหนไม่ใช้ออกให้หมด power supply พังเว้ย ไปเว้ย ไปเว้ย ขันน็อตให้เอง ถอดให้เอง สวย สวยๆเลย การ์ดจอออกมา สวย ถอดออกมา ถอด ถอดได้หมด เมนบอร์ด ถอดออก อ๋อ ถอดหมุดรองบอร์ดให้ด้วย โคตรดี นี่แหละที่ใฝ่ฝัน อืม โอเค ทีนี้เราต้องลงเมนบอร์ดใหม่ อันนี้พังไปแล้วนะครับ ลงเมนบอร์ดใหม่ก่อน ปั๊บ เสร็จแล้วลง power supply power supply อันนี้ของลูกค้าที่พังไป เดี๋ยวนะ อันที่มันพังคือ core reactor หกร้อยห้าสิบ อ๋อ อันนี้ต้อง sell core reactor หกร้อยห้าสิบ ของมาส่งกูยังไม่รับ นี่ รับมันแล้วเรียบร้อย ใส่ ปั๊บ ดี กูด แต่อยากเสียบสาย เคเบิลข้างในคอมให้มันเร็วกว่านี้ ไม่ได้หรอวะ ปั๊บ ปั๊บ โอเค เดี๋ยวใส่ ซี พี ยู ด้วย ซี พี ยู ไม่ใส่เลย แรมก็ยังไม่ได้ใส่ อ่า ซี พี ยู ก่อนแล้วกัน ตัวไหนวะ เอ่อ ตัวนี้หรือเปล่า ใช่ อันนี้ ใส่เข้าไป ปั๊บ ปั๊บ แรม ตัวนี้ เสียบปั๊บ ปั๊บ แล้วก็ cooling ตัวนี้ ปั๊บ เคเบิลยังไม่เสียบตรงไหนอีก มีอีกไหม ไม่มีนะ เปิดคอมได้เลยวะ สายหลังจอยังไม่ทันได้เสียบเลย เดี๋ยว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 ปิดก่อน กูยังไม่ใส่การ์ดจอเลยนี่หว่า เฮ้ย พอใส่ของเสร็จปุ๊บ เสียบปลั๊กให้อัตโนมัติ โคตรดี power up นี่มันดีจริงๆเลย ป๊าบ รันเครื่อง นี่ พอเรากดเปิดเครื่องนะครับ มันก็เสียบปลั๊กอัตโนมัตินะครับ อ้าว ทำไมวะ ปิดก่อนดิ ทำไมอ่ะ ทำไมมัน ทำไมมันรันแล้วจอฟ้าวะ กูลืมเสียบสายแล้ววะ ก็ไม่นะ ไม่ลืมเสียบ ทำไมมึงจอฟ้าวะ ทำไมอ่ะ อย่าบอกว่าต้องลง Windows ใหม่ New Hardware Software Probably Install Disable Linux ฮะ กูไม่ได้ใส่อะไร เมนบอร์ดใส่แล้ว หรือว่ากูใส่เมนบอร์ดผิดตัววะ กูใส่เมนบอร์ดผิดตัว ก็ไม่ ก็ไม่นะ เมนบอร์ดก็เปลี่ยนแล้ว อะไรก็เปลี่ยนแล้ว แล้วทำไมมันถึงจอฟ้าวะ การ์ดจอเสียบ แรมเสียบ แรมเหรอ ใส่แรมเข้าไปใหม่ดิ ก็แรมตัวนี้ที่เราถอดออกมาก็ถูกแล้ว กูรู้แล้ว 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 กูลืมอะไร <laughs> หรือใส่ซิลิคอนล่ะ ตารีตารี ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บโอเค เปิดเครื่องดิ เปิดติดหรือเปล่า เปิดติดหรือเปล่า เปิดติดว่ะ สวย วู้ฮู้ เสร็จ ส่งของรับเงิน อ่าอันนี้เราได้มาแล้วนะ โอเค สวยงาม มีเงินอยู่หนึ่งพันแล้วตอนนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเอาคอมเครื่องนี้มา over คง overclock เปลี่ยนทรงเปลี่ยนสี เปลี่ยนสายเคบงเคเบิล อ่าเดี๋ยวก่อน ชาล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 าคอมอยู่ไหนนะที่เราวางไว้ไปดูซิ ดูซิคอมที่เราจะไปขาย ก่อนอื่นเลยนะครับ ปัดฝุ่นก่อนอันดับแรก ปัดฝุ่นก่อนเลย นะครับ เรียบร้อย โอ้โห คอมตัวนี้มันสวยนะเนี่ย โห จะ custom สีจริงเหรอวะ เอาจริงอะ เออ custom ไปเถอะ แรม ไหนอะแรม อ๋อ เมนบอร์ดนี้มันมีสองฝั่งนี่หว่า มัน overclock ได้ป่าวะตัวนี้ โอเค ดูเหมือนว่าแรมเราจะมีตัวที่มันใช้พอดีเลยนะ อันนี้แรมพังนะครับ เราก็ไปเสียบสล็อตนี้ จบ ที่เหลือก็ แค่ overclock ปะ ใช่ แค่ overclock มัน overclock ได้ปะวะ overclock สี่พันหนึ่ง หนึ่งจุด สี่พันสอง ดันไฟ หนึ่งจุดสี่ห้า ผ่านนะวะ overclock แรมด้วย นี่ ดูสิ ผ่านหรือเปล่า ผ่านหรือเปล่า Run ติด โอเค run ติดครับ ทีนี้เราจะเช็คได้ยังไง เราก็ต้องเอา ยู เอส บี เสียบก่อน ปั๊บ ลงโปรแกรม อ้าว กูเสียบ ยู เอส บี แล้วไง อ๋อ นั่นมันของ โอ เอส หรือเปล่าวะ ต้องเป็นอันนี้ ยู เอส บี driver เสียบเข้าไปซิ อ่ะ ที ดี ต้องลงนะครับ แล้วก็โปรแกรมเช็ค overclock นะครับ แล้วก็ที่ผมถามไปว่ามันเช็ค feedback ตรงไหนก็คือโปรแกรม Bongle นะครับ โปรแกรม Bongle เราดูในนี้ได้นะครับ มีเหรอวะ ไม่มีนี่หว่า โปรแกรมนี้ ห้า ดาว ห้า ดาว ห้า ดาว หนึ่ง ดาว Took my พี ซี to be fixed this morning only find the place was already on fire ผมหาที่ซ่อมคอมตอนเช้านี้แบบว่าแบบเร่งรีบ Terrific Kelly unprofessional โอเค แต่ว่า เอ่อทำงานไม่ professional เลย Don't they realize how busy people are รู้ไหมว่าคนมันรีบแค่ไหน อ้าว อะไรวะ ที่เหลือก็ ห้า ดาวนะครับ ห้า ดาว สี่ ดาว สี่ ดาวชี้นี่เป็นใคร อย่าให้กูเจอกระทืบให้ โอเค มาเช็ค overclock หน่อยซิว่าผ่านหรือเปล่า สี่พันสองร้อย นะครับ กับแรงดันไฟ หนึ่งจุดสี่ห้า จอฟ้าไอ้สัส แค่ สี่พันสองร้อย ก็จอฟ้าแล้วอะน่าจะดันได้แค่ สี่พันหนึ่ง อะดูทรงแล้ว สี่พันหนึ่ง แรงดันไฟ หนึ่งจุดสี่ห้า เหมือนเดิม ไป ไป ปึ๊บ ถ้าผ่านแล้วเราค่อยพ่นสีพ่นอะไรนะครับ ดูซิผ่านหรือเปล่า เงินง่ายๆกำไรดี โอเคผ่านแล้วแหละ ถ้าขึ้นว่า testing แล้วมันไม่จอฟ้าก็น่าจะผ่านแล้วแหละครับ โอเค ทีนี้ผมอยากเรียนรู้ว่าสายสีเขียวที่ผมทำมามันอยู่ไหนแล้ววะ เคเบิล มัน อ๋อ ผมยังไม่ได้ให้มันมาส่งวันนี้เลยนี่ใช่ไหม ใช่ป่ะ หรือซื้อแล้ว หรือมันมาส่งพรุ่งนี้วะ ใช่ มันมาส่งพรุ่งนี้ ใช่ป่ะ Custom Cable Set Green โอเค มาส่งพรุ่งนี้นะครับ มาส่งพรุ่งนี้ ก็แสดงว่ายัง Custom สายเครื่องนี้ไม่ได้ ถ้างั้นเราก็ยังไม่ต้องขายเครื่องนี้วันนี้ก็ได้ เราเอาไปขายพรุ่งนี้ก็ได้นี่ ถูกปะ เพราะว่าเมื่อกี้เรา overclock ผ่านแล้วนะครับ เรา overclock ผ่านแล้ว เราเหลือแค่แต่งสีนะครับ เราก็จะได้เงินเพิ่ม custom สายเราก็จะได้เงินเพิ่ม จริงๆ ถ้าเกิดว่าเราทำ อาร์ จี บี แบบเปลี่ยนฟงเปลี่ยนไฟ อาร์ จี บี เราก็จะได้เงินเพิ่มอีกนะครับ แต่ว่าดูแล้วเครื่องนี้มันก็ไม่มีไฟ อาร์ จี บี ให้เราเปลี่ยน ก็ช่างหัวมันไม่เป็นไร และงานวันนี้เราก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เหลือแค่ของวันพรุ่งนี้เนี่ยอีเมลนะครับ อันนี้เราเปลี่ยนแรมแล้วเรียบร้อย เนี่ย แล้วของก็จะมาส่งวันพรุ่งนี้ จริงๆเราควรจะซื้อของมาก่อนปะ อันนี้อ๋อเราเราเราซื้อของอะไรมาล่วงหน้าไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าไองานเนี้ยที่เขาให้เช็คอุณหภูมิอ่ะ ก็คือเราต้องเอามาดูก่อนนะครับว่า ชิ้นส่วนไหนมันร้อนเราถึงจะซื้อถูกนะครับแล้วเราเราค่อยมาซื้อซื้อแบบส่งภายในวันเดียวเลยก็ได้นะครับส่วนไอ้สายเคเบิลที่ผมซื้อมาเยอะๆเนี่ยก็คือซื้อผิดหมดเลยนะครับทุกคนเนี่ยดูดิเนี่ยเต็มไปหมดขายได้เหรอวะขายทิ้งได้ไหมไอ้เหี้ย สายพวกนี้ขายไม่ได้หรอวะ แม่งเลย แล้วของพวกนี้มันมีไว้ทำไมวะ นะ gaming โกง gaming gear กูเนี่ยมีไว้ทำไมวะ แต่งโต๊ะก็แต่งไม่ได้ หรือแต่งได้วะลองดูดิในระหว่างที่แบบเรารอคอมตัวนั้นมันในนี่อยู่ นะครับ ทรี ดี มาอ๋อนี่ไงมันเปลี่ยนได้จริงด้วย หรือเปล่าวะไม่ได้เปลี่ยนได้แค่โต๊ะ เปลี่ยนได้เท่านี้แหละ พื้น เปลี่ยนพื้นเช็ดเข้โคตรเฟี้ยวเอ้ย เปลี่ยนกำแพงดิ เปลี่ยนกำแพงดิ กำแพงเป็นอันนี้ ตีมอวกาศหน่อย ว้า ห้องตีมอวกาศโคตรดีอยากมีบ้านแบบนี้ว่ะ อยากมีบ้านแบบนี้เลยอ่ะ โอเคคอมรันผ่านแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะ เปลี่ยนสายเคเบิลซึ่งมาส่งพรุ่งนี้วันนี้เราก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ทรี ดี เช็คเรียบร้อยโอเคไป ขนาดเป็นช่างในเกมยังเมื่อยหลังเลยนับสาอะไรเป็นช่างจริงโอเคสายมาส่งแล้วครับ เราทำเครื่องนี้ให้เสร็จก่อนดีกว่า เคเบิลนะครับเปลี่ยนสายนี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ ถอดสายออกมาให้หมด ไม่ไม่ไม่สายสายกูจะถอดสายสาย power supply ลองถอด power supply ออกมาเลยเหรอวะ ถอดสายอย่างเดียวได้ไหม ไม่ได้เหรอ สายตัวนี้มัน custom ได้ถ้างั้นเรา นี่ไง นี่ไงถอดสายได้แล้วนี่เห็นไหม นี่ไง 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 ทุกสายหรือยังทุกสายแล้วหรือเปล่าหรือเปล่าวะ ยังนี่ยัง แอบถอดออกให้หมดเราจะ custom มา custom เปลี่ยนสายเป็น นี่สีเขียว สีอ๋อเขียวขาวเว้ยเขียวขาวเว้ยเขียวขาวโคตรสวย โคตรสวยครับคนดูในที่สุดกูว่า custom สายเป็นแล้ว <laughs> แต่มันไม่ได้เข้ากับคอมกูเลยเนี่ย ไม่ได้เข้ากับคอมที่จะขายเลยครับพี่น้อง เขียวขาวไหมล่ะมึง เขียวขาว โอเค โอเค ก็ เดี๋ยวเรายกคอมมาแต่งนะครับ เปลี่ยนกัน Case Modding เดี๋ยวนะ กูยังไม่ได้ปิดฝาเลย เอาเป็นว่าช่างแม่งพ่นสีเลยแล้วกัน เขียว ถ้าเกิดว่าเราพ่นแค่เนี่ยสีเขียวด้านเดียวอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่พ่นกระจงกระจกได้ป่าวะ เฮ้ยแต่ว่ากระจกอ่ะอยากพ่นว่ะ เพราะว่าด้านหลังมันไม่ต้องโชว์หรอก มันไม่เรียบร้อย พ่นฝาหลังละกัน เนี่ย เนี่ย ง่ายๆ นะครับ ปิดฝาหลังดิ เนี่ย เห็นป่ะ ฝาหลังไม่ต้องเห็น <laughs> เขียวส้มดำ งงไหมล่ะ งงไหมล่ะ โอเค เอาไปขายกันดีกว่า เพราะเรา custom เสร็จแล้ว ไหนดูซิเราจะได้ราคาไหนบ้าง เราได้อะไรบ้าง ได้ overclock ได้เคส customize เปลี่ยนสีนะครับ ได้ custom สาย แต่ new cable นี่คืออะไรวะ ต้องซื้อสายมาใหม่เหรอ อืม ที่เหลือก็เป็นเรื่องของไฟ แอล อี ดี นะครับ ก็ช่างหัวมันนะครับ อ่า green com yellow จริงๆมัน orange ช่างแม่ง โอ้ ขายได้พันห้าเลยเหรอ อยากได้สักพันเจ็ดได้ไหม แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กูว่าได้พันแปด ไปสามเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ แปดพันห้าสิบ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ จบกันที่พันแปดไปสามเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสขายออกเครื่องนี้นะครับผม สวย ไป เฮ้ย หน้าร้านมัน customize ได้ป่าวะ ไม่ได้วะ โอเคครับ เรามาทำงานหลักของเราต่อดีกว่า ก็อันนี้ต้องเช็คนะครับว่าอะไรมันร้อน อะไรมันร้อนงั้นเหรอ แล้วยังไงอะ คอมเครื่องนี้ดูเหมือนจะมีปัญหา เราก็จะต้องหาว่าส่วนไหนของคอมมันร้อนกันแน่ ต้องทำไง ถอดของออก เสร็จแล้วไปที่ เคเบิลเหรอ อ๋อ เสียบให้หมด จริงๆ กูไม่ต้องเสียบเองก็ได้ไหม กูกดตัว P มันก็เสียบสายให้แล้วกูมี power up เกมแม่งกวนตีนไหม เปิดเครื่อง หลังจากนั้นให้เราหยิบ Tablet ของเราออกมา Tablet เหรอ ตัว T ใช้โปรแกรม Thermal เชดเค กูอยากได้อุปกรณ์นี้มาก มันมีในโลกจริงๆไหมเนี่ย กูอยากรู้เลยมันมีในโลกจริงๆไหม คือในในโลกเรามันก็มีนะอุปกรณ์ thermal อะที่แบบเอาไว้ตรวจคล้ายๆแบบตรวจโควิดอะแต่แบบเช็คคอมละเอียดอย่างนี้แม่ง มีด้วยเหรอวะ แล้วคือยังไง แรมมันร้อนว่างั้นเถอะ โอ้โห เก้าสิบเอ็ดองศา แล้วเสียงพัดลมอย่างดังนะครับ โอเค เรารู้แล้วแรมร้อนนะครับ นั่นแหละ โปรแกรมเช็คอุณหภูมิ ก็ทำให้เรารู้ว่าแรมเนี่ยมันผิดปกติ เราก็จะต้องซื้อแรมมาเปลี่ยนนะครับ โอเค แล้วก็ อ่าถ้าเกิดว่าเราเอาแรมมาเปลี่ยนเนี่ย พัดลมมันก็จะหมุนเบาลงด้วยนะครับ มันคุ้มมากเลยที่ใช้โปรแกรมเช็คอุณหภูมิเนี่ย เออ กูรู้แล้ว กูรู้แล้วไอ้สัตว์แรมตัวไหน แรมตัวแรกที่มีปัญหาใช่ไหมอ่ะ ดูดิ แรมตัวนี้ คุณต้องซื้อแรมตัวนี้มาเปลี่ยนถูกไหมโอเค ส่งแม่งวันนี้เลยปะล่ะ จบจบแล้วทำงานให้เสร็จไปวันนี้ ดูดิโอเค จริงๆ เราไม่ต้องรีบก็ได้นะ เผื่อเราจะซื้อคอมมือสองช่างมัน วันนี้เราเน้นจบเร็ว อันนี้ใช่ไหม โอเค บูทดิ ใส่ฝาเคสก่อน โอเค เสร็จ รับเงิน รับเงิน very good อันนี้ อันนี้อะไรอ่ะ ดูเหมือนว่าคอมของผมจะไม่ค่อยสวยเลย อยากจะแปะสติกเกอร์ให้หน่อย สติกเกอร์เกม โอเค คอมน่าจะมาส่งพรุ่งนี้ อะไรเนี่ย คุณซ่อมคอมได้ดีมากนะ แต่ว่าเมื่อผมได้ดูกล้องผมแล้วเนี่ย So the the camo flag อ๋อ มันเอาคอมตั้งไว้หน้าบ้าน ก็เลยอยากจะได้คอมที่มันเป็นลายพราง อ๋อ โอเค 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 มันจะยากไปไหมที่จะทำลายคาโม่ลายพรางทหารนะครับ ถ้าทำได้จะเจ๋งมากเลย อะไรวะเนี่ย อ่ะ รับงานมาก่อนนะครับ คอมน่าจะมาส่งพรุ่งนี้ ส่วนอันนี้นะครับ ให้แปะสติกเกอร์ Thermally Pasted Bumper โอเค แปะสติกเกอร์อย่างเดียวใช่ไหม Thermally Puppet Bumper คืออะไรวะ Thermally คือ Thermally Thermally Pasted เอาสามจุดเหรอ สามจุดใช่ไหม กูจัดให้ มึงอยากได้ใช่ไหมสติกเกอร์ เอาไปสัตว์ เสร็จงาน ว่องไวดีจริงฮ่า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 ว้าวตอนนี้ร้านเราเริ่มเติบโตแล้วนะครับ โอเค ก็อีกสองเครื่องมาส่งพรุ่งนี้นะครับ คลิปนี้ครึ่งชั่วโมงพอ ไม่ต้องถึงชั่วโมงหรอก แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า ในคลิปถัดไปคอมเครื่องนี้เราจะขายออกไหมนะครับ แล้วก็ ผมอยากรีบๆเล่นให้มันแบบทำชุดน้ำได้สักทีอ่ะ คือตอนนี้อยากได้งานทำชุดน้ำแล้วนะ ซึ่งแม่งก็ยังไม่มา แต่คลิปนี้ก็ครึ่งชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวเราไปต่อ part แปด คลิปหน้าเรา live stream ดีไหม เอาไหม แบบ live stream แบบคุยกันตอบโต้แชทกันเลย นะ น่าจะมันอยู่ เพราะว่าเกมนี้มันน่า live stream ได้ อีกอย่างถ้าผม live stream ผมน่าจะลากยาวได้แบบสองชั่วโมง อะไรอย่างเงี้ย คลิปมันก็จะได้ไปไกลๆนะครับ เอาเป็นว่า part เจ็ดวันนี้ขอครึ่งชั่วโมงแล้วกัน เพราะเดี๋ยวผมมีธุระต่อ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม